สวัสดีค่ะทุกท่าน นะวันนี้เราก็มานั่งชิวๆข้างนอกเนาะอาจจะมีเสียงรถรบกวนด้วยเนาะแต่ก็ อยากมาแชร์มาเล่าประสบการณ์เลยค่ะตอนที่ เจ้เลิกกับแฟน ตอนที่ย้ายมาอยู่ สวีเดนใหม่ๆนะคะ คือเลิกกับแฟนตอนวีซ่า UT นะคะวีซ่าสองปีในสวีเดนนะคะตอนที่เจ้เลิกกับเขาอะ คือเลิกกลาง กลางตอนนั้นเลยอยู่ไม่ได้นานนะคะอยู่ได้ไม่กี่เดือนเองก็เลิกเนาะแล้วก็ ถามว่ามีผล อะไรไหมคะเวลาเราจะยื่นวีซ่าถาวรนะคะ คือเปลี่ยนอ่า ต่อวีซ่าห้าปีนั่นนะคะที่ถามว่ามีผลไหมคะก็ก็มีนะคะถ้าว่าเราเจอแฟนใหม่นะคะ ในระยะสองปีในระยะที่เรามีวีซ่า UT นะคะ สองปีอะค่ะก็มันจะมีผลถ้าว่าเราหาเราหาแล้วหรือว่าเรามีแฟนใหม่ในระยะสองปีที่เรามีวีซ่าอยู่นะคะก็ เจ๊ก็ไม่เจอสามีเจ๊นี่แหละค่ะก็ เออเราก็ได้ ยื่นวีซ่า ถาวรที่สวีเดนนี่แหละค่ะต่ออีกห้าปีเนาะก็ มันมีผลตรงที่ว่า เจ้น่ะจะต้องอยู่กับ สามีเจ้ไปให้ครบสองปีนะอยู่กับคนนี้ให้ครบสองปีหมายถึงนะคะก็ ตอนที่ว่าเราไป search ตรงนั้นอ่ะมัน search ได้แต่ว่า เขาไม่ได้เขาไม่ได้ cancel นะเขาไม่ได้ปฏิเสธแต่ว่าเขาบอกเขาก็บอกว่าเดี๋ยวคุณคุณค่อยมา search อีกสองเดือนนะเออวีซ่าก็หลุดนะคะวีซ่าหลุดไป อยู่ที่นี่เพราะแต่ว่าเขามีกระดาษมาอยู่ในช่วงเวลาที่จะ ansöka ก็คือว่า ansöka uppehållstillstånd เนาะที่เนี่ยเนาะก็ เอ่อ เราก็ได้รออีกสองเดือนก็ยื่นวีซ่าไปแต่ว่าในระหว่างนั้นเจ๊สามารถอยู่ได้เพราะว่ามันมีใบที่ว่าเรากรอกเข้าไปแล้วเขาบอกว่าให้รอให้คุณอยู่ที่นี่ให้เขามั่นใจว่าเราอยู่กับ คนคนเดียวกันนะคะให้อยู่แบบ เหมือนเหมือนเขาอยากรู้ว่าเราอยู่ด้วยกันเรายังรักกันอยู่หรือเปล่านะคะไม่ได้เปลี่ยนสถานที่อยู่อะไรเงี้ยเนาะ อันนี้อยู่กับ อันนี้ให้ให้ประสบการณ์เกี่ยวกับ ที่สาวๆมาแล้วก็ เลิกรากันนะคะที่สวีเดนเนาะแต่ประเทศอื่นก็คงจะมี แนวแนวการแตกต่างกันอันนี้ก็เจ๊ก็ไม่ได้เจ๊ก็ไม่ได้สอบถาม หรือว่าหาข้อมูลทางประเทศอื่นนะคะอันนี้เฉพาะเล่าถึงมีวีซ่า UT มาอยู่ที่นี่สองปีแล้วก็ประสบการณ์ที่เจ๊เจอมาเองก็คือเจ๊เลิกกับ แฟนเก่านั่นแหละเจ๊ก็เลยอยากมาแบ่งแชร์ประสบการณ์เนาะ ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้ก็อยู่อยู่กับแฟนคนนั้นน่ะให้มันครบสองปีเนาะแล้วก็ยื่นวีซ่า อ่าอีกห้าปีที่นี่เนาะอืมก็อยู่ทำให้มันได้เนาะห้าปี แล้วค่อยเลิกเนาะแต่มันก็ แต่เจ๊เข้าใจเนาะถ้าคนเรามันอยู่ด้วยกันไม่ได้มันก็ทรมานนะเพื่อนๆสองปีเนาะอย่างเจ๊เจ๊เลือกถอยเจ๊เลือกอ่าเลิกเลิกราเนาะเจ๊เลือกจะเดินออกมาเองแล้วก็ ไป ไปอ่าหาชีวิตใหม่ที่ ไปเดินทางคนเดียวไปอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยนะคะก็เร่ร่อนตามที่เจ๊เคยเล่ามานะคะก็ มันก็ไม่ถึงกับแย่ขนาดนั้นเนาะถ้าเกิดว่าเรามีเพื่อนนะเราต้องคุยต้องปรึกษากับเพื่อนก่อนว่าเป็นยังไงนะคะแต่ในเจอที่เจอเพื่อนนะคะถ้าเจอเพื่อนที่ว่า เอ่อปรึกษาแล้วมันมันไม่ได้ข้อดีอ่ะก็ไม่ต้องไปปรึกษานะคะเพื่อนเพราะว่าบางทีอ่ะ เอ่อ เขาก็อาจจะไม่ได้ช่วยจริงเจ๊ไม่ได้หมายถึงทุกคนที่เข้ามาเนาะแต่แต่หมายถึงว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนคนนั้นเขาพร้อมที่ช่วยเราเขาก็ช่วยเนาะ แต่ถ้าใครที่ไม่พร้อมช่วยเราเขาก็ ช่วยเราไม่ได้ก็แค่นั้นแหละค่ะ สำหรับตัวเจ๊เองเจ๊เลิกมาเจ๊ก็เจอเพื่อนอที่ดีเนาะก็พึ่งพาอาศัยกันได้เออเราเคยช่วยเขาเขาก็ช่วยเราเนาะ คือเจ๊เจอเพื่อนอของสามีเจ๊ทุกวันเนี้ยเขาเขาดีไงเขาก็ช่วยเหลือเนาะ เขาก็ช่วยวิ่งเต้นเรื่องอ่าที่อ่ารัฐบาลมาช่วยเลี้ยงดูเจ๊ตรงนี้มันก็ได้เนาะแต่ว่าแนะนำให้เพื่อนๆเข้าให้ถูกทางเนาะตอนที่เจ๊เข้ารัฐบาลอะรัฐบาลเขาก็จะถาม ว่า เดี๋ยวเขาจะเรียกผู้ชายมาสัมภาษณ์ด้วยเจ๊ก็เลยว่าเรียกมาสัมภาษณ์เลยแต่ว่าฉันไม่มาสัมภาษณ์พร้อมเขานะเพราะว่า ฉันไม่อยากคุยกับเขาแค่นั้นเองเจ๊ก็ไม่พูดกับเขานะ แล้วเขาเจ๊ก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกไม่เรียกนะแต่ว่า เออ แต่ว่าเหตุผลคือเออเจ๊ไม่ไปคุยกับเขานั่นเองแต่แต่ที่เจ๊รู้ก็คือคนที่ดูแลเจ๊อยู่น่ะเดินเรื่องดูแลเจ๊ทุกอย่างเนี่ย เขาก็ไม่ได้เรียกเจ้ไปคุยกับ ผู้ชายคนที่ที่เจ้มาด้วยเนาะก็ เรื่องก็ไม่ไม่ได้มีอะไรก็รัฐบาลก็เอื้อมมือช่วยนะคะก็มันไม่ได้ผิดนะเพื่อนๆถ้าเกิดว่าเราจะเลิกมาแล้วเราก็มาดิ้นรนชีวิตของเราเองนะคะแล้วที่ที่เจ้รู้อะ คือเราอยู่กินกับรัฐบาลก็จริงแต่ถ้าถึงเวลาเขาจะยื่นช่วยอ่ายื่นวีซ่าอะไรเงี้ยเขาก็จะช่วยนะตอนที่เขาบอกเจ้นะ แต่ตอนที่อ่าเขาจะช่วยยื่นวีซ่าของเจ้เนาะเจ้ก็ปรึกษาเขานั่นแหละแต่ว่า อ่าพอดีเจ้ อ่าคุยกับ แฟนคนนี้เนาะว่าเออเราตกลงคบกันอย่างเงี้ยเนาะก็เลยแบบ เออคุยกันรู้เรื่องก็เลยตกลงกันเป็นแฟนก็เลยเอ่อมีการฟลุกไปก็มาอยู่กับสามีคนนี้นะคะ ก็ฝากกับสาวๆไว้ให้เนาะถ้าเกิดว่ามันอยู่แล้วมันรันทดใจบันทอนใจหรือหรือว่าเอาที่อยู่ไม่ได้จริงๆนะคะไม่ใช่โกรธเขาแค่แบบเรื่องที่ว่าเออเขาอาจจะไม่มีเงินเดือนนี้ให้เราหรือ support ครอบครัวเราอะไรเงี้ยเจ๊เจอก็เจอมาเยอะเนาะก็จะนึกโกรธเคืองเข้าไปก็จะตีโพยตีพายไปจะไม่อยากอยู่กับเขาอันนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องนะคะแต่เรื่องที่เจ๊ถอยออกมานั้นมันเป็นเรื่องค่อนข้างแบบ เอ่อค่อนข้างใหญ่เนาะซึ่งเราอยู่กันไม่ได้จริงๆเนาะก็ คุยกันดีๆแล้วก็ได้เลิกรากันมาเนาะอืม แล้วก็ เราก็ยังสามารถเป็นเพื่อนกันคุยกันเจอกันก็คุยกันได้เนาะอันนี้ก็เป็น เรื่องที่ว่าเจ๊อยากจะมาแบ่งปันเนาะสำหรับสาวๆที่มาเจอนี่แหละปัญหาอะไรเงี้ย ก็ไปหานะคะมีซูซิออนนะคะไว้ช่วยเหลือตรงนั้นเนาะ แต่ถ้าเราดิ้นรนเองหางานเองได้ไปโรงเรียนมีงานทำมีอะไรก็ก็ทำไปแต่ว่าที่เจ้ได้รู้ข่าวมานะคะ เขาจะปรับการ เป็นอยู่ใหม่นะคะสำหรับ เราที่ติดตามแฟนมาหรือ เป็นประเทศที่สามหรือใครก็แล้วแต่ที่เข้ามาย้ายมาอยู่ที่สวีเดนต้องไปเรียนนะคะ ไม่งั้นมันจะมีผลกับการ ทำวีซ่า เปลี่ยน ประเทศนะคะซึ่งก็คือใบอยู่นั่นเองใบอยู่ถาวรนะคะมันจะมีผลตรงนั้นเนาะเขาก็จะไม่ เขา จะไม่ อนุมัติให้ง่ายๆนะคะถ้าเราไม่ไปเรียนเนาะอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือได้ยินมาเนาะแต่ว่า เขาจะเอามาปรับใช้ ตอนไหนเจ๊ไม่รู้นะคะทุกท่านเอออันนี้คือเจ๊ยังไม่ได้เข้าไปดูลึกๆแต่อันนี้ตั้งใจมาเล่าบอกว่าคือคนที่ว่าเลิกกับสามีหรือแฟนเออ ในในฐานะที่ว่าเลิกไปอันนี้คือเจ๊ไม่ได้จดทะเบียนไงคือฐานะเป็นแฟนเนาะเลิกกับแฟนตอนสองปีก็เลย อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ตรงนี้ละค่ะว่า อ่าอยู่ต่อได้ไหมก็อยู่ต่อได้นะแต่ว่าถ้าเกิดว่าให้ให้ดีอ่ะก็อยู่กันถือวีซ่าสองปีคือ UT นั่นนะให้ครบแล้วก็ทำเรื่องต่อวีซ่าห้าปีไปเลยนะให้เรียบร้อยแล้วเราก็ค่อยแบบพิจารณาอันนี้สำหรับแบบใครที่ว่าเหลือบากกว่าแรงอดทนไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ไม่ได้แนะนำให้ทุกคนเลิกกับแฟนหรือสามีนะคะอันนี้ก็ต้องใช้ การดูด้วยนะคะอืม อันเนี้ยเจ๊ก็ออกมาชิวๆนั่งแบบรับลมข้างนอกแล้วก็อยากจะมาเล่าแบ่งปันเพื่อจะให้อ่า อ่ามีการผิดพลาดกันน้อยลงเนาะสำหรับท่านที่อยากจะมาหรือมาเจอกับประสบการณ์คล้ายๆของเจ๊เนาะก็อย่า ยอมแพ้เนาะอย่าถอยเหมือนถ้าเกิดวีซ่าเราอยู่ยังมีอยู่เยอะเราก็อยู่ต่อนะคะไม่ใช่ว่า เราอยากอยู่แต่ว่าโดนเขาส่งกลับเราก็กลับอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันมีทางออกทุกอย่างมันมีทางออกนะคะทุกท่านเนาะขออย่าได้ให้อยู่คนเดียวให้ปรึกษาเนาะปรึกษาหารือ ส่วนมากนะเขาถ้าเรามีวีซ่าอยู่ในมือ หลายเดือนเป็นปีอย่างเงี้ยก็อยู่ได้นะคะ เหมือนเจ้เคยเจอ พี่อยู่ท่านหนึ่งอันนี้คือรู้ตัวช้าเนาะก็เรากู้สถานการณ์ไม่ทันนะคะ ก็ ยังรู้สึก ไม่ค่อยดีเหมือนกันเนาะที่ได้แบบเหมือนเรากู้สถานการณ์ไม่ทันเพราะว่ามีเวลาแค่เดือนเดียวอย่างเงี้ยเรากู้สถานการณ์ไม่ทันจริงๆเนาะการยื่นเอกสารมันต้องทำเวลานะคะ เราจะยื่นปุ๊บปั๊บไม่ได้นะคะต้องแบบมีเวลายื่นมีเวลาทำเรื่องมีเวลาแบบ คบหาแฟนใหม่อะไรอย่างงี้ด้วยเนาะก็ เตรียมการนิดนึงหรือว่าวางวิเคราะห์ไว้นะคะสำหรับคลิปนี้เจ๊ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ให้ เพื่อนๆหรือ สาวๆที่มีปัญหาหรือว่าท่านผู้ชายที่มาอยู่หรือมีปัญหาเหมือนกันอย่างเงี้ยก็ เจ๊ก็ได้แต่หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้ไม่ไม่มากก็น้อยนะคะเพื่อนๆเนาะเพื่อนๆแบบเจ๊มานั่งอยู่แถวเนี้ยได้กลิ่นแบบดอกไม้นี่มันหอมมากเนี่ย หอมรันจวนมากสวยมากเลยเนี่ยไม่อยากเด็ดเนาะ หรือว่าจะเด็ดดี <laughs> หอมมากดอกไม้นี่นะเจ๊จำไม่ได้ว่าชื่อเขาชื่ออะไรแบบ เนี่ย สวยมาก แล้วผึ้งนี่ ผึ้งนี่อยู่เต็มเลย บินให้ว่อนเลยหอมมากเลยก็เลยแบบตั้งใจมานั่งอยู่แถวนี้ชิวๆเนาะอากาศเย็นๆชิวๆนะคะเพื่อนๆเนาะ หาสถานที่สงบๆนะคะ อยู่แล้วก็อยู่กับตัวเองเนาะทำให้ตัวเองแบบใจสงบสงบ เจ๊ก็มานั่งอยู่อย่างนี้ก็ดูต้นมงต้นไม้ไปดูดอกไม้เนาะชมสวนไปด้วยเนาะก็จะดูต้นไม้ใบหญ้าไปถอนหญ้าถอนอะไรไป เรื่อยๆไปเนาะ ก็ไม่มีอะไรมากก็ฝากไว้เท่านี้นะคะเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวไปชมดอกไม้กันเลยจ้า ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้เจ้ด้วยนะคะก็หวังว่าทุกท่านจะมีความสุข แล้วก็ ความเจริญทุกๆท่านเลยนะจ้าสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะโชคดีทุกท่านนะคะ